เราจะเขิน <laughs> ใช้คำว่าเราเป็น introvert girl ที่คุยกับทุกคนได้ ดูเป็นอีกคนเลย คนไหน <laughs> สวยขอบคุณค่ะ รูเมทสวยไหม สวยอยู่แล้วสวยหมดแหละ ไม่สวยไม่มาประกวดเป็นตัวแทนประเทศได้นะ สู้ๆขอบคุณค่ะ อยากเห็นลุคพรุ่งนี้ เอ้า ยังไม่ทันหลับเลย จะเห็นพรุ่งนี้ได้ยังไงล่ะ นานจังจังเดือนหนึ่งอืม นี่ก็ว่าจริง เมื่อกี้เจอป๊าป๊าด้วยในในห้องนะ ป๊าป๊าบอกสวย จบ Look great again กลับยังคิดถึงแล้วปะโถเอ้ย ถ้ากลับได้นี่หนีไปแล้วเนี่ย ขอให้เบสมีความสุขมากๆนะ มีความสุขทุกวันทุกคน แต่ว่าเพิ่งมาได้สองวัน <laughs> เอ้ยเพิ่งมาได้วันเดียว <laughs> วันนี้เขาให้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ สวยๆเชิดๆ พรุ่งนี้ไลฟ์แต่งหน้าได้ไหมได้ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงดีเดี๋ยวขอคิดก่อน ไม่ให้กลับละ เอ้า วันนี้ F อุ๊ย วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณเวียดนามแฟนมากๆ I want to say thank you so much for cup noodle and some snack and Yakult, right? That is correct. Thank you so much. Thank you. Thank you for supporting me. I'm really miss cup noodle. Hmm? Yes, you said is correct. Um, how are you? I'm fine. How about you? <laughs> รัก สวยมากขอบคุณค่ะ ทุกคนคือดีใจมาก มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่แบบมันทำให้เรารู้เลยว่าเขาพวกเขาใส่ใจเรามากๆ คือแบบเราบอกว่าเราลืมเอามาเราอยากกินเขาก็หามาให้ ขอบคุณนะคะ รับสายสะพายเหรอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่เก้าปะแปด Love อุ้ม สวยมากขอบคุณค่ะ Xin chào. You can do it. Yeah, I think so. I think I can do it. เบฟกลับมาได้ยัง สรุปจะไม่ให้มงใช่ไหม ลองพูดสิ จะไม่ให้ดิฉันมงใช่หรือไม่ ไม่กินข้าวกินคนใช่ละ รอบตัดสินวันไหนยี่สิบห้าค่ะ คิดถึงรักเบฟนะรักเหมือนกัน คิดถึงแฟนคลับที่ไทยมากๆ We love confident shy sad yes I know that คิดถึงเบฟ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ในห้องค่ะ ไปครึ่งเดือนเลย โอ้โห เรียกว่าเต็มเดือนดีกว่า แล้วเนี่ย เดี๋ยวมงกลับไม่ได้อีก แย่เลย มงมงมง คอย support ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมช่วยกันโหวตช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์ที่จะได้เข้าไปรับประทานอาหารเย็นไปดินเนอร์กับบอส กับมามีเทเรซาแล้วก็ควีนเบลไม่เป็นไร มันมันแพ้มันแพ้มันไม่ได้เรียกว่าแพ้หรอก มันก็แค่มีคนที่ทำได้ดีกว่าเรา พวกเราคนไม่เป็นไร มันจะต้องมีโอกาสหน้าอีกแน่ อืม ก็แค่กินข้าวเองไม่เป็นไร เราได้กินและตอนไทยแลนด์ ยังไงเราก็ลูกป๊าป๊าจำเอาไว้ทุกคนท่องเอาไว้ แต่รอบหน้าเราต้องห้ามแพ้แล้วนะ สัญญากันก่อน สัญญากันก่อนว่ารอบหน้าต้องห้ามแพ้แล้วนะ อืม ไม่เป็นไรรอบนี้ช่างมัน รอบนี้ช่างมันปล่อยใจไปเลยจำเอาไว้ ทวีพรก็ลูกป๊าป๊า นี่ลูกบอสณวัฒน์คนหนึ่งเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ สู้รอบหน้าต้องสู้กว่านี้ สวยขอบคุณค่ะ นี่ก็สู้ทุกคนก็ต้องสู้กับอุ้มรู้เปล่า นี่บอกสะกดตัวเองตลอดว่าอย่าขี้เกียจเปลี่ยนลุคอย่าขี้เกียจลุกขึ้นไปลอนผมเพิ่ม นี่ไม่ท้อเลย ฝั่งหน้าจอฝั่งหลังบ้านก็ต้องช่วยกันนะ รู้เปล่า Good luck อุ้มต้องพยายามไลฟ์บ่อยๆ ได้เลยค่ะ ก็จะพยายามไลฟ์แต่ว่าบางทีแบบเพื่อนที่เรานั่งอยู่ เออ คือมันมันต้องใจเขาใจเรานะคะ ภาพรวม แต่ก็จะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะคะ โอเคไหม สู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ เข้ากองแล้วเหรอคะตายค่ะ บินมาตั้งแต่เมื่อวาน